ข้อนี้พูดถึงสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 10 เซน ยาว x บวก 10 เซน มีพื้นที่เท่ากับ 500 ตารางเซนติเมตร ในการเขียนเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีรูปเลขาคณิตอะไรก็ตามอย่างเนี้ยขดเชือกให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเค ก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 10 เซนคำว่ากว้าง 10 เซนก็คือด้านที่มันสั้นๆเนี่ยก็คือเลข 10 แล้วก็ยาว x บวก 10 เซน ด้านยาวเนี่ย x บวก 10 เซนก็เขียนกำกับนี้ไป แล้วก็พื้นที่เท่ากับ 500 ตารางเซน พื้นที่มันก็คือกว้างคูณยาว แล้วพื้นที่คือ 500 กว้างเท่ากับ 10อย่างที่กูถามว่ายาวเท่าไหร่ล่ะ
50
ฮะ
50
50 ถูก รู้สิ ก็ 10 คูณอะไรเป็น 500 อ่ะ
10 คูณ 50
10 คูณ 5 ก็ได้ 50 อยากเป็น 500 ก็เป็น 50 นี่ไงแต่รู้แล้วเรายาวเท่ากับ 50 แล้วพอยาวเท่ากับ 50 ด้านยาวเขาเขียนว่า x บวก 10 แต่ตรงนี้มันต้องเป็น 50 อ่ะครูถามต่อแล้ว x มันเป็นอะไร x ก็คือ 40 อ่ะแบบหลังจากนั้นค่อยอ่านต่อนะ แล้วก็นำเชือกไปตัดแล้วขดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ x ส่วน 2 x เท่ากับเท่าไหร่ 40 ฉะนั้น
40
x ส่วน 2 เราเปลี่ยนไปเลยนะไม่ต้องเอา x ส่วน 2 นะ x ส่วน 2 ก็คือ 40 ส่วน 2 ก็คือ
20
20 ฉะนั้นเราก็อ่านซ้ำอีกทีเชือกนั้นน่ะไปขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ 20 แล้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีพื้นที่เท่าไหร่โอ้โหนี่ก็ต่อได้แล้ว
4
ใจเย็นๆถ้าเป็นพื้นที่สูตรพื้นที่มันจะมีของมันเอง พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ
20ด้านคูณด้าน
ด้านคูณด้าน อย่าลืมนะ ถ้าเป็นพื้นที่อ่ะเอาสูตรมาก่อน ด้านคูณด้าน แล้วด้านยาวเท่าไหร่
20
20 ก็ได้แล้ว 20 คูณ 20เท่ากับ 400 ตารางเซน